สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
บอลเตะกันใหญ่เลยเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย
นี่กาแฟของ
กิเลนสดกาแฟอะไร
เออนี่พี่หน่อยกาแฟร้อนไหม
จะไปรู้เองเหรอ ชงมาเองไม่รู้ไงกาแฟร้อนไม่ร้อน ลองเอานิ้วจุ่มดูดิ
เฮ้ยโอ้ไม่ได้หมายความอย่างนั้น
ยังไง
ฉันถามว่าพี่จะรับกาแฟร้อนแบบไอ้เต้ไหม
อ๋อได้ต้องการเหมือนกันน่ะแต่ของพี่อ่ะเอากาแฟมาแล้วก็แยกน้ำนะ
โอ้นี่พี่ กาแฟนะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ชอบกินแบบแห้ง
โอ้โห นี่ หัวไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องแล้วชอบกินอะไรแปลกๆนะพี่อ่ะ
เหรอ เออจะมานั่งให้เด็กถอนงอกทำไมวะกู
เออพี่ พูดถึงเรื่องกินเนี่ย เมื่อวานอ่ะผมไปกินบุฟเฟ่มาพี่โอ้โหแบบถูกมากเลยมาสี่จ่ายสาม
วันก่อนอ่ะพี่ก็ไปกินเหมือนกันบุฟเฟ่เนี่ย มาห้าจ่ายหนึ่ง
โอ้โหพี่ร้านไหนทำไมมันถูกแบบนี้
ถูกเธอกับผีอะไรกันล่ะมาห้าคนพี่จ่ายอยู่คนเดียวอีกสี่คนไม่ได้จ่ายเลย โอ้ยตังค์มันไม่พอจ่ายต้องใช้การรูดเจ้าของร้านบอกรูดไม่ผ่าน
เอ้าทำไมรูดไม่ผ่านล่ะพี่
เป็นการ์ดงานแต่ง การ์ดมาผิด โอ้เจ้าของโวยวายใหญ่เลย แก่ปูนี้ยังคิดจะแต่งงานอยู่เหรอไม่พากันหนีแน่ๆมาตอกย้ำเลยอีกว่ามันต้องทำตามประเพณีเนาะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง
ฝึกครั้งนี้เว้ยเราต้องชนะพวกมันให้ได้ เองอย่าลืมไม้ตายของข้าที่ข้าสอนเองไป
อะไรเหรอ
จิ้งจกฟาดหาง
จระเข้ฟาดหาง
เองจะเอาจระเข้ทำไมจระเข้ฟาดไปได้หางขาดแต่จิ้งจกนี่ขาดแล้ว ขึ้นมาใหม่ มันงอกได้แต่เราไม่ได้จิ้งจกธรรมดาเราจิ้งจกสองหาง
โอ้เมตตามหานิยม
ทักษะมวยไทยของเราจำให้แม่นเลยพี่ปัดปิดป้อง
ยังไงวะปัดปัด
ปัดนี่ไงเวลาเขาเตะมาปุ๊บปัดเลย
เตะมาปิด เขาเตะมาป้อง
ปัดปิดป้อง
ไหนทำที่ปัด
ปัด
ปิด
ปิด
ป้อง อะไร ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญนายสอนออกมา
ท่านไกรทองฮะลืมบอกดีมากเดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปในถ้ำเจ้าชาละวันแล้วลักตัวนางตะเภาทองขึ้นมาพอท้าวพิจิตรบอกว่าถ้าได้นางตะเภาทองมาแล้วเราก็จะยกเมืองให้ครึ่งหนึ่งล่าพิเศษสมรสกับนางตะเภาทอง
เตเตเตเคิมนานไปไหมมุกนี้ เคิมอะไรนักหนักแกไม่ใช่ไกรทองแกนี่นายขนมตาล
เหรอดีถ้าอย่างนั้นก็มอบตัวนางตะเภาทองให้ข้าซะดีๆ
เอาไปเลยเฮ้ย เคิมอะไรนักหนาเนี่ย
เอาออกตาโลหะไป
ต่อไปทางฝั่งเราบ้างท่านอองทิน เชิญ เชิญ พร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วก็ระวัง เริ่ม เอ้ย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  ชนะแล้ว อะไรวะให้มาเป่ายิงฉุบกันเหรอให้ไปสู้กับมันปล้ำกับมันนู่น
เชิงมวย
เออเข้าใจไหม
เฮ้ยเดี๋ยวสอน
เฮ้ยไอ้อาจมึงทำอะไรเนี่ย
พี่เลี้ยงเว้ย มันต้องนวดนักมวย
พี่เลี้ยงเขาก็นวดไหล่สิวะ
กูขา ผมได้ยังไงแล้ว
ไม่มีขาเลยขา
ไม่มีขา
เอาเหรอบอกดิจะได้นั่งให้
เฮ้ยสู้มัน
เริ่มเลย โอ้ยโดบยา แล้ว จากนั้นสู้มัน เอาเอา เฮ้ย เอาแล้วบ้ายาแล้วเอาเลยเข้าไป เอาไปเข้าไป เอาไป
ปอนยันหลัก
เดี๋ยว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 ทำลายของทำ มึงพังฉากทำไมเนี่ยไอ้บ้า ดูดิต่อยเข้าไปไม่เป็นยามันยัง เฮ้ยโดนอีกแล้วเว้ย โดนอีกแล้ว จัดการมันจัดการมัน เฮ้ยไป ล็อกมันไว้ล็อกให้ได้ล็อกให้ได้ เข้าไปเฮ้ย เอาไป
พอแล้วมั้งมันบ้าแล้วอะ พอแล้วยอมแล้ว
ยอมแพ้ดิ
ฮะ
ยอมแพ้เหรอ
ไม่ยอม
ฮะ ยาหมดลิ้นแล้วเหรอ ไปเติมยา
กินข้าวขาหมูเมื่อกี้
ไปเติมยาไปเติมยา ขีดทั้งแขนพออีกไว้เดี๋ยว อองชินอองชิน
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
เกิน
ไปให้ยามเกินขนาดเว้ย
ช็อกเลยช็อกแล้วช็อกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แพ้ไปหนึ่งคน
ยังเหลืออีก
สอง ยกนี้เท่ากับว่า ไหนสอนเป็นผู้ชนะ
อะไรเนี่ยเบ่งจะแตกแล้วเนี่ย
ต่อไปเบิกตัว ซาฮา ใจเย็นๆใจเย็นๆคู่นี้ต้องสู้กับแบบมวยปั้มพร้อมไหมขอเรียกของก่อนเล่นของเรียกเลย
อ่ะปฏิกิริยาเรียกว่าจะหัวโคคือจะประนาโคจะขวานาคุรุเวหัวบา อ่ะปฏิกิริยาที่โคจะจะเอากรอกจะปรส
จะสู้เขายัง
จะพร้อมเลย
สู้ไปไปปั้มพร้อม เริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับอะไร ไอ้ หาย
อะไรเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
จะเล่นอะไรเนี่ย
เอ้าก็พูดแบบมวยปั้ม
เอามวยปั้มตรงไหน เอาเปรียบกูไอ้ไม่เนี่ยรู้ไหมนี่ไอ้เขานี่ดูดิ
อายอะไรอ่ะ
ลูกข้าวไม้มันลง
เฮ้ยอย่าพูดบ้า ยอมแพ้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้วแพ้แล้วชนะสองแล้ว
ชนะสองแล้ว
ชนะสองแล้ว
ชนะไปแล้วสองเหลืออีกหนึ่งเท่านั้นแต่หนึ่งคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะเป็นถึงรองแม่ทัพ นั่นก็คือ ท่านรองแม่ทัพมอง เลยา
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วถ้าไม่สบายก็กลับไปพักผ่อนไป
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวดู
เฮ้ย โอ้ โหหามานานแล้วไอ้ขนมปังให้ปลาสวายเนี่ย
เฮ้ย
นี่ไปซื้อที่ไหนหายากเลยขนมปังกะโหลกอะ
นี่ลูกข้าเล่นกล้ามเว้ย
ซิกแพค
นี่
อะไรอ่ะ
พิสูจน์ให้ดูว่าพละกำลังขนาดไหน
เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย เอาเลยลูก
เล่น
เฮ้ยโน่ให้มันขู่มันขู่มัน
เล่นอะไรอะพวง
เรื่องอะไรเนี่ย มีกล้ามกับเขา
กลัวไหมเนี่ย
มีไหมมีไหมโชว์หน่อย
ข้อข้ออย่างนี้มีไหมแกมีไหม
บอกเลย
เฮ้ย
ไปโชว์ฝั่งนู้นเลย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
วิกล้ามใหญ่สวยแล้วนะแต่ว่ามันเหมือนขาดขาดความเงาอ่ะ
เหรอเราต้องลงแว็กลงแว็กหน่อยดีกว่ามาลูกมาช่วยกันลูกมา
หน้าผากกันหน้าผากไม่เอาเลย
อะไรเขาบอกว่าน้ำไม่ไหลเหรอ
ฮะ
น้ำไม่ไหล
อ้าวทุกทีเลยพอเราเล่นเลอะน้ำชอบไม่ไหล
นี่เป็นอย่างนี้
โอเคไหมลูก
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
เอาเชิญต่อไปเป็นการดวลดาบเอาดาบออกมา หยิบดาบออกมา
อ้าวของมีครูมันต้องไหว้ครูกันก่อน
เริ่ม
นึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดา ผู้ที่ประสิทธิ์
โอ้ยหุบแขนไม่ได้เลยติดกล้ามติดกล้าม
กล้ามตึงทำไมมือเหี่ยวอะ
อ่าโอ้โหนะ ดูลูกของข้าซะก่อน
อุ้ยว่ายลำบากติดกล้ามนะ
นี่วิธีจับดาบมันก็ต้องมี ศิลปะ ดีตั้งวงให้ดีลูก เดี๋ยวเอ้ยนี่เรือ
ดีนะโดนทางสันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ขนมตาลเป็นไร
อันนี้น้ำมันออยหรือน้ำมันปาล์มอ่ะ
ทำไม
คัน
เฮ้ยรอก่อนเขาไหว้ครูอยู่
เฮ้ยข้างหลังแดงเลยเฮ้ย
ของขึ้นไง
เกาซะแดง
ไม่ใช่ของขึ้นนะตุ่มเลยล่ะ
เอาให้สวยท่านเอาให้สวย แล้วนะ เดี๋ยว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 อันนี้เป็นท่าไหว้ครูเหรอ
คันเกามัน
ก็เดี๋ยวเขาจะฟันแล้วเนี่ย เริ่มไป
จะฟันแต่ยังไม่ฟันแต่ยังไม่ฟัน ตัวตอนนี้จะฟันจะฟัน ตั้งท่าจะฟัน อะไรลูกอะไร
ไม่คณาไม่คณา ไม่เก็บ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูกเป็นไง เรากำลังได้เปรียบมันอยู่ อะไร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  ไม่ลูกไม่เอานิ่ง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 เดี๋ยวพ่อตีให้เดี๋ยวพ่อตีมันให้ลูก
เดี๋ยวจะบ้าหรือเปล่าไม่ได้ว่าโอ้เด็ก
อะไร
ทำไมไม่สู้เขาล่ะ
สู้ป่ะ
อะไรนี่
ต่อยแรงสู้ไหมสู้ไหม
นี่ยอมแพ้เหรอ
คณะหลังนี่มาเล่นวันไหนอะคณะหลังขำกว่า
ทุกวันพุธ
ทุกวันพุธนะ
สี่ทุ่มครึ่ง
เออเราเรามากินกันใหม่ด้วยนะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ร้านหมูกระทะนะเนี่ย เห็นตลกหมูกระทะเหรอ เอาละสรุปแว่ สรุปว่าการประลองในครั้งนี้ ฝ่ายแพ้ก็คือพวกเมืองอังวะเพราะฉะนั้นท่านแม่ทัพเราต้องยอมรับความพ่ายแพ้ซะแล้วท่านมีอะไรจะพูดไหนสอน
ใครจะบอกว่ามีคารามายไหม
มาทำไม
ท่าน
มีอะไรบอกท่านแม่ทัพไป
นี่ท่านแม่ทัพ อย่าลืมนะสัญญาที่ท่านบอกไว้
พูดช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบ
ถ้าเกิดเราชนะแล้วล่ะก็ท่านจะไว้ชีวิตเรา แล้วก็ชีวิตของชาวบ้านทุกๆคน แล้วก็จะไม่รีดไถข้าวสารแล้วก็จะไม่รับสวย และที่สำคัญ
เดี๋ยว ลองพูดตั้งแต่แรกอีกที ไม่รอนานๆจะดูว่าตุ่มมันจะขึ้นอีกกี่ตุ่ม
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
และที่สำคัญห้ามบังคับขมิ้นนี่แต่งงานกับลูกชายของเจ้า
ท่านจะว่ายังไงท่านแม่ทัพ
สัญญาที่ให้ไว้
เราชายชาติทหาร พูดแล้วไม่คืนคำ <laughs> เมืองอังวะของเราก็ยังมี เมืองจะ <laughs> เมือง
เออแล้วคณะนี้คณะนี้เล่นวันไหน
วันพฤหัส
อ่ะแพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะเราแพ้เราก็ยอมแพ้
งั้นเรา กลับบ้านกลับเมืองเรา
ทุกอย่างที่สัญญากันไว้คือไปตามสัญญาพวกเรากลับเมือง
กลับเมืองเดี๋ยว
ขอได้ค่ะท่านแม่ทัพกลับไม่ได้แล้ว เราอพยพมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่แปดปีเต็มๆบ้านหลังเก่าเมืองอังวะ ไฟแนนซ์ยึดไปหมดแล้ว
สวยแล้ว
ไม่ได้แล้วเราไปอยู่ไหนกันเรา
อยู่ไหนกันนะ
เราจะไปเมืองไหนต่อ
ถ้าอย่างนั้นชายชาติทหารอย่างเรา ไม่มีที่อยู่กับที่เก่าไม่ได้ ไปตีเมืองใหม่ เป็นของเรา
เมืองไหนล่ะ
เมืองทองธานี
เดี๋ยวก่อนท่านแม่ทัพท่านนายกองเราจะไปตัวเปล่าไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องไปตั้งรกรากและขยายเผ่าพันธุ์ของเรา เราขอเอาผู้หญิงเมืองไทยไปด้วย ไป เราจะไปขยายเผ่าพันธุ์ของเรา
รอให้เผ่าพันธุ์ของเราเพิ่มพลเมืองกว่านี้
คนนี้เราเสียสละให้ท่านแม่ทัพ
โอ้โห
เลยคืนแรก
โอ้โหนิ่มๆอย่างนี้ ไม่ต้องเคี้ยวเลย
ไปไหม
ถามจริงๆเถอะ
อะไร
นี่มือเธอหรือพังผืดหมา
เฮ้ย
หอมเขา
ใครหอม
เราหอมเขา
หอมเขาก่อน
หอมเขาก่อนมัดจำไว้ก่อน
หอมเขา
เฮ้ยพวกเรากลับบ้านกลับเมืองเราไปตั้งรกรากไปไป
เอาละเอาละ ข้าก็ขอขอบใจเองไอ้สอน ที่ทำให้ไทยเราเนี่ยไม่เป็นทาส
ถูกต้อง
ฮะข้าก็จะยกขมิ้นให้เป็นคู่ของเองขอบใจมากต่อไปนี้พวกเราชาวบ้านเราก็มีความสุขไม่ต้องอยู่ใต้อำนาจของพวกศัตรู
พี่อย่าพูดนาน
ทำไม
ไอ้ขนมตาลมันคันแย่แล้วมันอยากจะอาบน้ำแย่
เอ้างั้นก็รีบมาพากันไปอาบน้ำเลย
ไปอาบน้ำให้เขาลูก
แต่ตอนเนี้ยข้าอยากจะได้อนุสรณ์ของข้าเป็นรูปปั้นของข้าเพราะข้าได้ทำคุณงามความดีไว้ใครจะปั้นให้ได้ไหม
ได้ได้ได้แต่ต้องรอปูนหน่อยนะ
ปูนยังไม่มา
ยังไม่มาเอ็งยืนรออยู่ตรงนี้ก่อนเลยตั้งท่าไว้เดี๋ยวปูนมาเขาจะทำให้เออ ไปเออพวกเราไปอาบน้ำอาบท่าก่อนตั้งไว้
ไปตามช่าง
พอรอปูนมาแล้วก็โทรไปบอก ทำท่าไว้